สวัสดีครับผมดุสิตครับเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกางดหรือชะลอการออกวีซ่าให้กับคนไทยจนเกิดความเข้าใจผิดว่าคนไทยจะเข้าอเมริกาไม่ได้แล้วแต่ความจริงคือไทยไม่ได้ถูกงดวีซ่าทุกประเภทวันนี้เราจะมาอธิบายให้ชัดในสามนาทีว่าวีซ่าผู้อพยพกับวีซ่าชั่วคราวต่างกันอย่างไรและใครได้รับผลกระทบจริงประเด็นแรกเรามาดูกันว่าวีซ่าผู้อพยพคืออะไรวีซ่าผู้อพยพคือวีซ่าสำหรับคนที่ตั้งใจเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาแบบถาวรเมื่อเข้าไปแล้วสามารถขอกรีนคาร์ดอยู่ทำงานและตั้งถิ่นฐานระยะยาวได้ตัวอย่างเช่นคู่สมรสของพลเมืองอเมริกันหอรอ หรือครอบครัวขอกรีนคาร์ดให้ญาติหรือคนที่ได้งานถาวรและมีสปอนเซอร์ผู้ที่ถูกลอตเตอรี่กรีนคาร์ดกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ถูกชะลอหรือจำกัดเป็นหลักประเด็นที่สองเรามาดูกันว่าวีซ่าชั่วคราวคืออะไรตรงกันข้ามกับวีซ่าผู้อพยพวีซ่าชั่วคราวคือวีซ่าสำหรับเข้าไปชั่วคราวแล้วต้องกลับประเทศต้นทางเช่นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าแลกเปลี่ยนวีซ่าทำงานแบบมีระยะเวลาวีซ่ากลุ่มนี้ยังสามารถยื่นขอได้ตามปกติแต่จะถูกตรวจเข้มขึ้นในคำถามสำคัญข้อเดียวคือ คุณจะกลับประเทศไทยหรือไม่ ประเด็นที่สามเราจะมาพูดถึงว่าทำไมสหรัฐถึงแยกสองแบบนี้ในมุมของรัฐบาลอเมริกาวีซ่าผู้อพยพคือความรับผิดชอบระยะยาวเพราะคนกลุ่มนี้อยู่ถาวรใช้ระบบรัฐและอาจเข้าถึงสวัสดิการในอนาคตในขณะที่วีซ่าชั่วคราวคือความเสี่ยงระยะสั้นที่สามารถควบคุมได้ง่ายกว่าดังนั้นเมื่อสหรัฐต้องการชะลอความเสี่ยงเขาจะเริ่มจากวีซ่าผู้อพยพก่อนเราสรุปให้เข้าใจง่ายที่สุดเกี่ยวกับเรื่องการระงับและชนิดของวีซ่าสรุปคือไทยไม่ได้ถูกงดวีซ่าทั้งหมดสิ่งที่ถูกชะลอคือวีซ่าที่นำไปสู่การอยู่ถาวรวีซ่าท่องเที่ยวเรียนและทำงานชั่วคราวยังไปได้แต่มาตรการนี้คือสัญญาณทางนโยบายไม่ใช่การตัดสัมพันธ์